So I'm talking about the last the last E P was coming very soon. I feels like I cannot say sad, but in, I cannot say happy, but I, I feel like it doesn't want it doesn't want to go, but งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะทุกคน ก็ใครที่คิดถึงก็ยังติดตามที่เพจ Nine Star Studio ได้ คิดถึงพวกเราก็ ก็ดูพวกเราวนไปวนมาซ้ำๆจนกว่าเราจะมีอะไรออกมาใหม่ๆให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ I would like to say thank you for everyone. Thank you for your support. ขอบคุณทุกคนมากที่คอยแบบ support ตัวละครคุณหนึ่งอันหนึ่ง Blank the Series นะคะ ขอบคุณมากๆอืม ก็แต่ก็ดีใจที่ที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วก็ทุกคนเห็นถึงความทุ่มเทของพวกเรานะคะ แล้วก็อยากมาฟัง feedback ว่าเมื่อคืน ทุกคนตับพังกันไปถึงไหนแล้ว week หน้าทุกคนต้องต้องให้กำลังใจคนหนึ่งด้วยนะ เพราะว่ามันจะพังกว่านี้ไม่ได้แล้วตับอะจริงๆมันจะพังกว่านี้ไม่ได้แล้วฝันดีนะคะ Good night. Sweet dream. อ๋อ อืม ฝันดีนะคะทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบายแล้วเจอกันวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่แต่ว่าเหลือน้อยมากๆแล้ว ไม่รู้กี่สิบใบแต่ว่า มันน้อยมาก เอาไว้เจอกันที่งานนะคะทุกคน มาร่วมส่งตัวละครไปด้วยกันนะ ให้คุณคุณเขากลับสู่นิยายกันแบบ สมบูรณ์แบบ ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะคะ บ๊ายบายนะ Good night.